เธอผู้นี้เฮ็ดเพื่อเขามาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ ก่อนเข้าไปเล่นครับ รบกวนพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้ด้วยครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนำเสนอความสามารถของคนคนหนึ่งครับ ผู้ที่ได้ชื่อขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เป็นหลังบ้านที่ดีนะครับ ที่คอยซอยเหลือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งกิจการอีหยังก็ตามแต่นะครับ ทั้งค่ายเพลง ทั้งกิจการบาร์โฮสนะครับ กิจการคาเฟ่ดูแลการเงินให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาโดยตลอดนะครับ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ เธอคนนี้นะครับ คือน้องโกกิครับ ผู้ที่ถือว่าเป็นมือขวาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ว่าได้ครับ ในการที่น้องโกกินะครับซอยดูแลกิจการซอยเป็นไม้เป็นมือนะครับงานเทศกาลก็บ่ได้ไปไสนะครับ ต้องซอยแล้วก็ดูแลกิจการของพี่ชายนะครับ ถือว่าเธอทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมครับ ในการที่ดูแลกิจการต่างๆนะครับ โดยมุมส่วนตัวของผมแล้วถึงขั้นจะเป็นผู้บริหารในอนาคตอีกคนหนึ่งเลยสำหรับค่ายโตเกียวมิวสิกและก็กิจการในเครือของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอย่างที่บอกครับ ช่วงระยะที่ผ่านมาเทศกาลต่างๆวันหยุดต่างๆนะครับ ที่มีการเที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะครับ และก็ล่าสุดนี้ทีมงานนะครับค่ายโตเกียวมิวสิกกะไปทั้งเที่ยวไปทั้งพักผ่อนและก็ไปทั้งงานนำนะครับก็หยุดยาวกันหลายมื้อนะครับน้องโกกิก็ต้องรับบทบาทนะครับในการที่ดูแลประสานงานดูแลกิจการหยังต่างๆให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเพิ่นก็ขึ้นโพสต์นะครับในแพลตฟอร์มของเพิ่นนั่นแหละครับว่าบางที่ก็ลืมถามตัวเองว่าควรพักไหมนะครับ เธอลุยอีหลีครับลุยแทนพี่ชายได้ดีมากๆนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ หลายคนก็ไปให้กำลังใจบ่ว่าจะเป็นทั้งบุคลากรในองค์กร โตเกียวมิวสิกเองนะครับ เอฟ ซี ของน้องโกกิเอง หรือแม้กระทั่งศิลปินนะครับก็ไปให้กำลังใจเพิ่นนะครับว่าบางเทื่อมันก็ สมควรพักบ้างหลังจากลุยงานมาหลายมือ นะครับหลายเดือนต่อกันนะครับหลังจาก เปิดกิจการใหม่ล่าสุดนั่นคือบาร์โฮสกับน้องโกกิก็แทบบ่ได้พักเลยนะครับรวมถึง น้อง น้ำตาลหวานหน่อยนำนะครับ อืมเพิ่นก็ซอยกันพี่น้องเพิ่นน่ะเนาะซอยกันคนละไม้คนละมือในการที่จะดูแล กิจการแทนพี่ชายนะครับในทุกๆด้าน นะครับส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็มองภาพรวม มันเหมือนเป็นกิจการ ครอบครัวนั่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้องฉะนั้นแล้วการที่มีหลังบ้านที่ดีนะครับมันก็จะเฮ็ดให้ กิจการเนี้ยก็ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ เฮ็ดเงินได้เงินเฮ็ดทองได้ทองนะครับถ้ามี หลังบ้านที่ดีซอยกันประคับประคอง ซอยกันคนละไม้คนละมือ นะครับ สิ่งต่างๆมันก็สิผ่านไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะอุปสรรคนะครับ ก็ถือว่าน้องโกกิก็เป็นคนเก่งอีกคนหนึ่งแหละครับนะครับในการที่มาซอยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จับต้อง กิจการนะครับดูแลกิจการนำกันนะครับ งานนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ น้องโกกิแหละครับหาเวลาว่างไปชาร์จแบตบ้างนะครับ ส่วนกิจการต่างๆก็ ถ้ามีเวลานะครับก็ให้คนอื่นดูแลชั่วคราวก่อนเจ้าของก็ไปเติมพลังไปชาร์จแบตพลังพักผ่อนเยอะๆนะครับจะมีงานอีหยังต้องให้ด้วยอีกอย่างมากมายในอนาคต นะครับผมก็เลยนำเสนอ ข้อมูลข่าวสารความสามารถของน้องโกกินะครับในอิริยาบถที่เพิ่นอยู่ เบื้องหลังเป็นหลังบ้านที่ดีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกคนหนึ่งครับก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำรับชมรับฟังแบบนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากสวัสดีครับ